ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน เดินทางมาอยู่กันที่ อาณาจักรปาล์มโลก1ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลก สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรีแห่งนี้แหละนะครับ เพื่อพาทุกท่านนั้นมาพบกับปรากฏการณ์ที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานถึง 3 ทศวรรษเลยทีเดียว ถึงจะถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ได้ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวในครั้งนี้กันเลยนะครับ ต้นไม้ที่ท่านได้เห็นอยู่เบื้องหน้าในเวลานี้ นั่นคือต้นมะพร้าวทะเล หรือต้นมะพร้าวแฝด ซึ่งชื่อทางภาษาอังกฤษนั้นเรียกว่าโลโดเซียมันดิวิก้านะครับ ด้วยคุณลักษณะแฝดของผลมะพร้าวนั้น จึงทำให้ชาวโลกได้ต่างขนานนามว่า มะพร้าวก้นสาว และพูดติดปากมาจนถึงทุกวันนี้แหละนะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่ามะพร้าวทะเลต้นนี้ เป็นเพียงหนึ่งในจำนวนหลายสิบต้นที่อยู่ในอาณาจักรปาล์มของสวนนงนุชพัทยาแห่งนี้เท่านั้นนะครับ ฟังดูแล้วทึ่งใช่ไหมล่ะครับ แล้วในวันนี้เองถือเป็นวันที่มีข่าวดี ซึ่งทางด้านนายกำพลตันสัจจา ท่านเป็นประธานสวนนงนุชพัทยา หรือเป็นเจ้าของสวนนงนุชแห่งนี้ ก็ได้นำคณะสื่อมวลชนนะครับ และก็ผู้ชมอีกมากมาย รวมถึงนักท่องเที่ยว ได้เข้ามาร่วมสังเกตการณ์และชมการปอกมะพร้าวทะเล ซึ่งในวันนี้นะครับ ได้มีมะพร้าวทะเล หรือมะพร้าวก้นสาว ได้ตกผลออกมาถึง 11 ลูกเลยทีเดียว ซึ่งถือเป็นการรอคอยที่ยาวนานหลายทศวรรษหรือหลายสิบปีนะครับ กว่าเราจะได้เห็นผลมะพร้าวทะเล ซึ่งในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะได้พบกับมะพร้าวทะเล หรือมะพร้าวก้นสาว ที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ทีเดียวนะครับ ซึ่งทางด้านนายกำพลตันสัจจา ซึ่งใส่เสื้อสีขาวอยู่ตอนนี้นะครับ เขาก็ได้เปิดเผยถึงกรณีมะพร้าวทะเล ที่ได้นำออกมาปอกในวันนี้นะครับ ถือเป็นพันธุ์มะพร้าวทะเลที่มีความพิเศษหายากอย่างมาก และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคล้ายกับก้นสาว จัดเป็นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่บนเกาะเล็กๆ ในหมู่ซีเชล มหาสมุทรอินเดีย ฟังแล้วรู้สึกทึ่งใช่ไหมล่ะครับ และมีเมล็ดที่ขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเมล็ดปาล์ม มะพร้าวทะเลหนึ่งต้นนะครับ ท่านรู้ไหมว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ต้องใช้เวลานานถึง 3 ทศวรรษเลยทีเดียวนะครับ หรือประมาณ 30 ปี จึงจะออกผล และออกผลมาแล้วนะครับ ยังต้องใช้เวลานาน 5-7 ปี กว่าผลนั้นจะสุกและตกผลออกมาให้ปอกอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้แหละนะครับ ส่วนมะพร้าวทะเลที่ปอกให้ชมในวันนี้นะครับมีจำนวน 11 ลูกเลยทีเดียวและผลที่มีน้ำหนักมากที่สุดท่านรู้ไหมครับว่ามีน้ำหนักมากถึงเท่าไหร่ มีน้ำหนักมากถึง15 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลูกที่อยู่เบื้องหน้าขวามือในเวลานี้นะครับ ซึ่งทางสวนนงนุชพัทยานะครับจะนำไปเพาะปลูกขยายพันธุ์และลูกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนี้เองก็จะมอบให้กับทางสวนพฤกษศาสตร์ของประเทศบราซิลเพื่อเป็นผลไม้แลกเปลี่ยนหรือเป็นพันธุ์พืชแลกเปลี่ยนนะครับในการที่เราจะนำพันธุ์พืชของเขาเข้ามาขยายพันธุ์ในประเทศไทยเขาก็จะนำผลมะพร้าวทะเลลูกนี้กลับไปขยายพันธุ์ในประเทศของเขาเช่นกันแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆของระหว่างทั้งสองประเทศที่จะได้มีการแลกเปลี่ยนและพัฒนาร่วมกัน ปัจจุบันนี้นะครับสวนนงนุชพัทยาของเรานั้นมีมะพร้าวทะเลมากถึง30ต้นรวมต้นกล้าพร้อมที่จะลงดินนะครับ รวมทั้งสิ้นท่านรู้ไหมครับว่ามีทั้งหมดกี่ต้นมีจำนวน53ต้นเลยทีเดียวนับว่ามีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ สาเหตุที่สวนนงนุชพัทยานั้นต้องทำลูกกรงเหล็กล้อมรอบต้นมะพร้าวทะเลที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับเนื่องจากว่าผลมะพร้าวทะเลนั้นมีมูลค่าแพงอย่างมากทุกท่านรู้ไหมครับที่เห็นอยู่ในมือตอนนี้ลูกหนึ่งนั้นอยู่ในราคาผลละราว 100,000 บาทและหากมีกะลาคู่นะครับหรือมีกะลา2ใบนั้นก็เท่ากับว่าคูณ2เด้งเข้าไปเท่ากับว่าลูกนั้นจะมีมูลค่าสูงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับฟังไปแล้วรู้สึกขนลุกไหมล่ะครับนี่นะครับก็คือผลมะพร้าวทะเลที่อยู่ในกรงนั้นนะดูด้วยสายตาตอนนี้มีอยู่ประมาณ10ลูก หากตีเป็นมูลค่าแล้วอาจมีราคาที่จะสามารถแลกรถยนต์ป้ายแดงได้กันเลยทีเดียวนี่แหละครับมะพร้าวทะเลมีทั้งความหายากและมีทั้งราคาแพงฟังแล้วทึ่งกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ สวนนงนุชพัทยานะครับ นอกจากจะมีพันธุ์ปาล์มมากถึง 1,567 ชนิดแล้วและยังมีอีก200 ชนิดที่มีเพียงที่เดียวณที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งหากผู้ใดสนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวชมภายในสวนนงนุชพัทยากันได้ ด้วยจำนวนที่มากขนาดนี้เองนะครับจึงทำให้สวนนงนุชพัทยานั้นได้รับการรับรองจากสมาคมปาล์มนานาชาติว่ามีปาล์มมากที่สุดในโลกจากการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมปาล์มโลกหรือปาล์มนานาชาตินะครับ ที่จัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 และปีพ.ศ. 2555 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เอาละครับ ไว้มีเรื่องราวดีๆผมจะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชม ในวันนี้นะครับผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ครับอยากทราบถึงในวันนี้นะครับว่าสวนนงนุชพัทยาได้เปิดตัวในเรื่องของลูกมะพร้าวทะเลนะครับไม่ทราบว่ามีการกำเนิดลูกมะพร้าวทะเลขึ้นยังไงครับ
อ๋อ แค่นี้เราก็เป็น ที่จริงแต่ละต้นเนี่ยมีลูกเยอะอยู่แล้วมันค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ นะครับเที่ยวนี้ก็มีออกมาตั้งเกือบ10 3
10 ผล
11ลูกนะครับซึ่งมีลูกหนึ่งก็เป็นลูกแฝด นะครับและลูกที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ผมก็จะมอบให้แก่สวน พุทธศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิล นะครับตัวแทนของเป็นหัวหน้าของสวนพุทธศาสตร์เนี่ยก็ มารับ และเราก็ได้เซ็น MOU ร่วมกันว่าเราจะแลกเปลี่ยน ต้นไม้ในประเทศเขากับประเทศเราแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งปาล์มซึ่งเรา ก็มียังไม่ครบจากประเทศบราซิล ครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับสวนเราและประเทศของเราครับ
ครับแล้วมะพร้าวทะเลมีความพิเศษยังไงครับจากปาล์มอื่นๆนะครับ
มะพร้าวทะเลเนี่ยปลูก ที่เขาเกิดที่เกาะซีเชลในมหาสมุทรอินเดีย เป็นที่เดียวที่เกิดมะพร้าวทะเล และก็ได้เอามาปลูกกัน ในโลกบ้างไม่มาก ตอนนี้รัฐบาลของซีเชลก็ห้ามออกจากประเทศทุกชนิดเลยที่เกี่ยวกับมะพร้าวทะเลเนี่ย แม้กระทั่งเป็นลูกเองเนี่ยก็ไม่ให้ออกนะครับ เราก็โชคดีว่าแรกๆเนี่ยทางเราก็ไปเก็บมาเยอะแล้ว แล้วเราก็มีจำนวน มากในสวนของเราตอนนี้เราเริ่มผลิตขึ้นมาเยอะขึ้น แต่ผมก็ปลูกกลับไปในสวนของเราเพื่อจะได้เป็นแหล่งมะพร้าวทะเลที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งในโลกก็ว่าได้ เราใช้มะพร้าวทะเลเนี่ยเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับสวนพุทธศาสตร์ต่างๆในโลกเพื่อที่จะได้แลกพันไม้ต่างๆเข้าด้วยกัน เพราะถือว่ามะพร้าวทะเลเนี่ยในสวนพุทธศาสตร์ก็ควรจะต้องมีต้นหนึ่งอย่างน้อย เพราะก็ถือว่าเป็น ปาล์มที่เม็ดใหญ่ที่สุดในโลก ครับอันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งของทุกสวนที่ควรจะต้องมีกันนะครับ
ครับนอกจากที่มีขนาดที่ใหญ่แล้วมีความพิเศษแล้วและหายากแล้วอยากทราบถึงมูลค่าของผลมะพร้าวทะเลในปัจจุบันได้ไหมครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเปิดซื้อขายกันก็ตอนนี้ก็เม็ดหนึ่งประมาณ100,000นะครับแล้วต้นก็ต้นเมื่อโตขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยก็ต้นละ500,000แต่ทางเราก็ไม่ได้ผลิตเพื่อจำหน่ายเราเก็บเอาไว้เพื่อจะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นไป และเอาไว้แลกเปลี่ยนกับสวนพุทธศาสตร์หลายแห่งในโลกเราก็ได้แลกเปลี่ยนกันแล้ว และเราก็ได้พันธุ์ไม้ต่างๆมาเพิ่มที่สวนนุชเรา ให้เป็นสวนที่มีรวบรวมพันธุ์ไม้1 ใน 10ที่มีพันธุ์ไม้มากที่สุดในโลกครับ
ครับ ครับ